กว่าจะมาเป็นฆ้องสวยๆ ครับผมมาดูกันวิธีการทำกว่าจะได้มาเป็นฆ้อง สวยๆที่เราเห็นกันอยู่ครับผม ครับนี่ก็คืออ่า แผ่น รอบครับผมเป็นแผ่นเหล็ก ตัดออกมาแล้วก็มา ทำเป็นวง ครับนี่ก็คือเป็นงาน ที่ ใช้มือทำครับผมงานแฮนด์เมด อ่า เอานำมา ให้ดูกัน คือช่างผู้ชำนาญ วันนี้ก็ได้มีโอกาส นำภาพสวยๆนำภาพที่ก่อนที่จะเป็นฆ้องมาให้ดู ครับ พอทำเป็นวงเสร็จก็เอาแผ่นเหล็กที่ตัดไว้มา เชื่อม อ่ามาเชื่อมต่อกัน ครับนี่ก็เป็น แผ่นเหล็ก แล้วก็ เหล็กที่เรา ดัดให้เป็นวงมาเชื่อมต่อกัน งานที่เห็นนี้ก็เป็นงานทำมือครับผมงานแฮนด์เมดทั้งนั้นเลย หาดูยากครับผม ก่อนที่จะมาเป็นฆ้องให้ดู แต่ละลูกแต่ละใบ ไม่ใช่ว่าทำง่ายๆอ่าไม่ใช่ใครจะทำก็ได้ ครับผม อ่านี่พอเชื่อมเสร็จก็มาอ่าทำการ เจียตกแต่ง ขอบรอบวงนอกวงใน ครับผมอ่า นี่ก็จะมา ทำขีดทำวง เพื่อจะตี ครับนี่ก็จะตีเป็นจูมเขาเรียกจูม จูมฆ้องอ่าแล้วแต่เราจะ ทำกี่จูม ครับผมหรือแล้วแต่ลูกค้าสั่งไว้ ครับนี่ก็คือ ตีเป็น ตีวงเป็นจูมเพื่อจะตี ครับนี่ก็คือการตีฆ้อง ครับผม ใช้มือครับผมอ่าเนี่ย ความสามารถ ล้วนๆ ไม่ได้ใช้เครื่องจักรกลอะไร มาช่วย อ่าใช้ กำลังแล้วก็ ความชำนาญถ้าไม่มีความชำนาญก็ ไม่ได้ฆ้องที่ สวยงามแล้วก็เป็นมีเสียงไม่มีเสียงที่ ก้องกังวาน ครับผมนี่คือการทำฆ้อง นี่คือช่างที่ชำนาญเขาทำครับนี่คือจูมใหญ่ครับ จูมใหญ่ที่อยู่ตรงกลางฆ้อง ที่เราเห็นกันอยู่ทั่วๆไป นี่แหละครับเขาทำกันอย่างนี้ อ่าได้มีโอกาส เอามาให้ชม ครับนี่ก็จูมเล็กที่อยู่รอบๆครับผมอ่า อันนี้ก็อยู่รอบๆก็แปดจูมนะครับเนาะ แปดจูมอ่าแล้วก็รวมกับจูมใหญ่ตรงกลางก็เป็นเก้าเขาเรียกว่าฆ้องเก้าจูม ครับผม อันนี้คืองานแฮนด์เมด ถือว่าเป็นงานฝีมือล้วนๆอ่าจากผู้ชำนาญ ครับผม อ่าได้มีโอกาสไปดูพอตีเสร็จก็มาอ่า ตี รอบวง ครับนี่ก็ อันนี้ช่าง ที่ชำนาญ เขาทำ ครับ ที่ทำอยู่นี้ก็เป็นหมู่บ้านที่ ทำฆ้องกองระฆัง ขึ้นชื่อที่สุด ของประเทศไทยหรือของโลกเลยก็ว่าได้ครับผมซึ่งอยู่ที่บ้านไซมูล อ่าตำบลไซมูลอำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัด อุบลราชธานี ครับ นี่ นี่พอตีพอตี โน่นนี่เสร็จก็มาไล่เสียงนี่คือการไล่เสียงครับอ่า ต้องไม่ไม่ใช่ว่าฆ้อง ตีจูมตีอะไรเสร็จแล้วจะมา ทาสีขึ้นลายเลยนะครับ เนี่ยต้องมาไล่เสียงมาไล่ดูว่า เสียงมันได้ไหมเสียงก้องไหมอ่า เนี่ยพอได้แล้วเราก็ นำลงมา อ่ามาไล่ขัด ตรงที่เป็นรอยโน่นนี่นั่นเพื่อจะทาสี ทาสี ก่อนที่จะเอามา เขียนลาย ครับผมเขียนลาย ต่อไป ครับ นี่ก็คือการเขียนลาย เป็นขั้นตอน ขั้นตอนสุดท้าย นี่แหละครับคือฆ้อง ครับผม ก่อนที่จะมาเป็นฆ้อง <laughs> ก่อนที่จะมาเป็นฆ้องสวยๆให้เราได้ชมได้ตี อ่าได้รูปได้อะไรกันอ่า นี่แหละได้มาอธิษฐานรูปโน่นนี่นั่น ครับผม อ่านี่คือคือวาดลาย อ่าสำหรับช่างที่ชำนาญงาน อ่าเขาก็จะเขียนลายตาม อ่าฉบับที่ เขาถนัดหรือว่าลายประจำตระกูลอ่าหรือว่าลาย อ่าที่ลูกค้าสั่งมา ครับผมก็จะทำตาม อ่า ตามแบบที่ได้รับมา นี่เลยครับคือการทำฆ้อง ก่อนที่จะมาเป็นฆ้องที่สวยงาม ครับนี่มาดูกันนี่แหละคือผมได้ อ่านำมาให้ชมให้ดู ว่าเขาทำกันยังไง ที่เราเห็นเห็นอยู่ตามวัดวาอารามหรือว่าสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ อ่า ก่อนจะได้มา เขาทำกันยังไงอ่าก็ถือว่าเป็นความรู้ ครับผมเป็นความรู้ อ่า ครับนี่ก็คือการทำฆ้อง อ่าผมก็จะได้นำ สิ่งต่างๆหลายๆอย่างอ่านำมาฝากครับ ก็ต้องฝากกด ติดตาม ครับผมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับผม อ่า ถ้าหาก เป็นประโยชน์มีความรู้ คู่ประโยชน์ก็ฝากไว้ครับผมต้องรู้ต้องไป ครับเพื่อเป็นกำลังใจในการ สานต่อคลิปดีๆมา ฝากทุกๆท่าน